มาจ้าอาจารย์หนูถือให้นะคะ นี่ลูกชายมาแล้วนี่ลูกชายถ่ายแล้ว แม่มารอเยอะมากเลยนะคะแม่อบอุ่นมากๆเลยนะคะมารอคิวกันเยอะมากเลยนะคะคุณแม่ชื่นใจมากๆนะคะ
ไปหน่อยนะคะ
แม่ท่านไหนอยากเห็นบรรยากาศต่อนะคะแม่เราต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะจ๊ะ
แม่จ๋าเดี๋ยวถ่าย ต่อเลยนะคะไวนะคะ
มอบดาวเป็นกำลังใจให้ป้าได้นะคะแม่ดูแถวนู้นเลยนะคะ
ไวหน่อยนะ
ไวนิดนึงนะคะคุณแม่ไวนิดนึงนะคะคุณแม่ก็อยากดูคุณลูกอีกไปดูคุณลูกนะคะ
ของแม่จันป่ะ
เปิดโทรศัพท์รอกันเลยนะคะไม่ต้องไปในการเราไปของกัน
จันแม่ของแม่จันเหรอ เขาลืมแม่
เขาให้ลูก ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปเลยค่ะคุณแม่ ถ่ายแล้วเหรอคะโอเค
แม่ออกนี้เลยค่ะออกนู้นเลยค่ะ
จ้าได้ค่ะแม่อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ
ออกนี้ค่ะ
ใครจะถ่ายรูปนะคะเปิดหน้าจอรอไว้เลยนะคะแม่จะได้ไวขึ้นนะคะ ทุกคนได้ถ่ายหมดนะคะคุณแม่ขาเปิดหน้าจอกันไว้เลยนะจ๊ะ
เปิดยังคะแม่ไม่จ่าย
ทำไมไม่ถ่ายล่ะคะคุณแม่ มาถึงที่แล้วทำไมไม่ถ่ายล่ะคะต่อคิวแท้ๆเข้าไปถ่ายได้ค่ะคุณแม่ขาไปได้ไปถ่ายเลยจ้า ไม่แม่เขาต่ออยู่แม่เขาต่ออยู่
แม่เขาต่ออยู่เมื่อกี้ขอแล้ว
เปิดหน้าจอกันไว้เลยนะคะ ทำไมไม่เอาพ่อมาอันนี้ให้ลูกหมดเลยเหรอ ไม่ถ้าไม่ได้ให้ประกบถือไว้ให้ก่อนเวลาแม่เข้าไปถ่ายรูป ไวเลยค่ะคุณแม่ค่ะไวนิดนึงนะคะ มาถือให้เอาไม่นานเราช่วยถือ หาจังหวะจะถ่ายตอนน้องเดียวๆใช่ไหมหาจังหวะไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ารีบไง
แม่ไม่ไปต่อแถวเลยค่ะ ต่อแถวแป๊บขอถ่ายแล้วเหรอ
ไม่ได้ถ่ายออกมาแล้วคนมันเยอะก็เลยออก
เอา
ไม่เป็นไรคนเยอะเดี๋ยวก็ได้ค่ะ
แป๊บเดียวก็ถ่ายได้
เมื่อกี้ต่อตรงนี้แล้วก็เลยถ่าย
เข้าเลยค่ะคุณแม่เข้าเลยค่ะ
ติดตามมาตั้งแต่
เดินทางปลอดภัยนะคะ
เด็กๆไม่ต่อมาแล้วต่อมาแล้ว
ก็เนี่ยต่อแถวแล้วแป๊บเดียวก็ แต่ถ้าแม่ออกมางี้แล้วแม่จะมาแทรกเนี่ยเขาก็จะไม่ยอมแล้วค่ะ
ให้เขา ได้เห็น
สั่นเลยลูกเอ้ย ไม่ยิ้มจนเมื่อยแล้วลูก โอ้ยไม่ดึงผมป้านะลูก ไม่ดึงนะลูกอย่าแอบดึงผมป้านะผมก็มีหน่อยเดียวเองลูก เข้าเลยค่ะแม่แป๊บแม่วิไล ขอบคุณนะคะแม่วิไลขอบคุณค่ะ เข้าเลยจ้าแม่บุญร่วมคนสวยเข้าเลยจ้า แถวยาวมากเลยค่ะคุณแม่แถวยาวมากหนูยังไม่เห็นปลายแถวเลยนะคะ โอ้ยแม่อย่าพูดอย่างนั้น เร็วมาก ไว้ค่ะ มารอถ่ายรูปใครคะ
น้องลีโอค่ะ
น้องลีโอเหรอคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ได้ค่ะ FC ใหม่ใช่ไหมคะงานแรกไป
งานแรกค่ะที่ใหม่ค่ะเพิ่งเคยมาที่งานนี้งานแรก ไม่เคยมาสำโรงใช่
มาที่นี่ไง
ตัวด้วยค่ะ ก็ถ่ายอยู่ตรงไหน อันไหนนะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
มาหาใครคะ มาหาใครคะลูก
อันดา
มาหาพี่ลีโอเหรอคะ
อันดาไปจิ้มแก้มจิ้มแก้มกับพี่ลีโอแบบไหน
จุ๊บแก้มหน่อยนะเอ้ย
โอเค
ไม่เขินไม่เขิน
ใจเย็นๆนะ
ถึงแล้วถึงแล้วเข้าเลยเข้าเลย
เก็บไม่หมดอ่ะ เก็บไม่หมดด้วยนะ
มอบดาวเป็นกำลังใจให้ป้าได้นะคะคุณแม่ค่ะ
ไป
ไม่ต้องเกรงใจป้านะคะมอบดาวเป็นกำลังใจกันได้นะคะคุณแม่ เอาเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
อันดาจิ้มแก้มพี่เลโออันดา อันดา พี่โอจิ้มแก้มน้องหน่อยดิ
โอเค โอ้ย ไวมาก FC ใหม่มาหาใครคะ
มาใครคะออกกล้องค่ะมาใครคะ
FC ใหม่มาหาใครคะ เขาใส่สีแดงกันคุณ FC ใหม่เหรอคะ
ไม่รู้ไงไม่รู้เพิ่งมาใหม่ ไปเอา power girl power girl ใครบอกอะว่าพับเจอ
เอาเด้ แดงแดงดำดำเลยเลย
แก
นี่มีแต่แม่แม่เขาบอกว่าคิดถึงน้องอันดาทั้งนั้นเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เห็นไหมเมื่อกี้เห็นดาไหมคะ
เห็นค่ะแม่คิดถึงน้องอันดาทั้งนั้นเลยที่ไม่ให้เจอน้องอันดางานที่แล้วนะคะ
ขอโทษนะคะ เข้าเลยค่ะคุณแม่เข้าเลยค่ะ เอาเดี๋ยวหนูถือให้ไหมคะคุณแม่หนูถือให้ไหมคะอาจจะได้เข้าไปถ่ายรูป
เมื่อกี้หลงที
ถ่ายยัง
แรกว่าจะไม่ได้มา
แล้วถ่ายยัง
ไม่ถ่ายแล้วยาวเพราะว่าอยู่ไกล
เดี๋ยวก็ถึงแล้วค่ะคุณแม่
ไม่เหมาแก๊ปมา900
ต้องไว้นะจ๊ะ ขอบคุณมากนะคะแม่ขอบคุณเดี๋ยวทักหาเดี๋ยวทักหา วันเกิดลูกมาไหมอ่ะ โอเคเดี๋ยวทักหา นั่นดูก็พูดกันหมดแล้วนะคะไปทักหา จำได้ไหม จำได้ไหมเนี่ยไม่รู้จำเขาได้ไหม ห้างแตกของจริงค่ะคุณแม่ขาแถวหนูยังเห็นท้ายแถวไม่เจอเลยนะคะ ท้ายแถวหนูยังหาไม่เจอเลยนะคะคุณแม่ เอาไปเหรอคะ
ถ่ายรูปสิค่ะ
ถ่ายรูปกับหนูเหรอคะถ่ายรูปกับคนสวยเหรอคะแล้วใครถ่ายล่ะคะคุณแม่
ขอบคุณมากนะคะ เมื่อกี้ก็หลงลืมที
แม่ถ่ายให้หน่อยได้ไหมคะ ถ่ายรูปให้แม่ที่ถ่ายให้หน่อยได้ไหมคะ
แม่นี่เหรอ ไปถ่าย
โอเคถ่ายประกบกับแม่หน่อยนะคะ
จะให้ไปถ่ายวิดีโอ
ย่ออย่างนั้นมาบอก แม่โอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ อ๋อเขามาถ่ายรูปกันใช่ไหมคะอ๋อวันนี้เขามาถ่ายรูปกันใช่ไหมคะ
โอ้ดูแถวเลย
แถวอยู่ตรงไหนอะ ท้ายอะอยู่ไหนคะท้ายอะ
เมื่อกี้ตอนเองไปฟ้าไปถ่ายว่าจะคุยเบอร์
แถวยาวมาก หาปลายแถวไม่เจอนะคะตอนนี้นะคะคุณแม่ปลายแถวอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แต่รู้ว่าหัวแถวคือลูกชายของเรานะคะ
บอกน้องอะไรให้น้องเขาเร่งให้
ไว้หน่อยนะคะคุณแม่
เดี๋ยวน้องเขาเร่งให้ต้องอยู่ตรงนู้น
แม่แต่แม่เป็นคนที่ให้เจ้าหน้าที่นะ
ทีละคนนะครับทีละคนนะครับ เดี๋ยวเอาลูกสาวเข้าด้วยลูกสาวเข้าด้วย แม่กล้องเดียวกันเหรอคะ
ออบดาเป็นกำลังใจให้ป้าได้นะคะป้าไลฟ์สดให้แม่ชมนะคะคุณแม่ค่ะ เวลี่กูดใช่ไหมคุณแม่ ไวนิดนึงนะคะคุณแม่คะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่เปิดหน้าจอกันไว้เลยนะคะตอนนี้หนูยังเห็นท้ายแถวอยู่ตรงไหนเอ่ย
แถวเข้าไปในบิ๊กซี
ท้ายแถวเข้าไปในบิ๊กซีนะคะคุณแม่ลูกถ่ายมาเป็นพักนึงแล้วนะคะคุณแม่แถวยังยาวเลย ท้ายแถวอยู่ไหนเนาะท้ายแถวอยู่ไหนนะคะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับแล้วเหรอ ทำไมรีบกลับ แล้วทำไมไม่ถ่ายรูปอ่ะ
ไปบอกตรงนะเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปกับพวกดารานักร้อง ออกมาแล้วเราไม่ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
อ้าว ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่สวย
กลัวรถติดนะ
กลัวรถติดไม่เราเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูป
วันนี้ห้างแตกของจริงค่ะคุณแม่นี่แม่ไม่ได้หนีไปไหนเลยนะคะแม่ไม่มีหนีไปไหนเลยนะคะ
ไม่มีค่ะไม่มี
ใช่ไม่หนีไปไหนเลยนะคะอยู่ในห้างแอร์เย็นๆนะคะต่อคิวยาวขนาดไหนคุณแม่ก็รอกันนะคะตอนนี้หางแถวก็อยู่ท้ายบิ๊กซีนู่นนะคะคุณแม่ ซึ่งเวลานี้ก็ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะในการถ่ายรูปเนาะแถวยังไม่ยุบเลยนะคะ แถวยังไม่ยุบเลยนะคะคุณแม่ คุณแม่ไหวหนูก็ไหวหนูไม่เลิกเหมือนกันหนูเดินไม่ไหวแล้วเหรอ ชื่นใจค่ะคุณแม่ชื่นใจมากๆเลยนะคะ อันนี้ให้ภาพบรรยายนะคะคุณแม่เราไม่ได้ ลงรูปนะคะ ห้างแตกของแท้นะคะคุณแม่ วันนี้หนูธรรมดาหนูจะไม่ไลฟ์ช่วงถ่ายรูปให้นะคะคุณแม่แต่วันนี้จะถ่ายให้แม่ดู บรรยากาศเลยนะคะคุณแม่ว้าวลูกๆท้ายบิ๊กซีแล้วเข้าไปท้ายบิ๊กซีแล้วค่ะ ทำอะไรกันคะมาหาใครคะ มาหาใครคะสองสาวมาหาลีโอเหรอคะ
ค่ะ
ไม่มาหาหนูเหรอ
ฝนจะตกมาเกือบไม่ทัน
หนูบอกให้ออกมาเร็วๆถือว่าตัวเองอยู่ใกล้สิ ใช่แล้วเหรอ ได้ดิไม่บอกหนูไม่ฆ่าชื่อออกหนูทวงแม่อีก เจ๊กบไม่ธรรมดา เจ๊กบทวงอย่างเดียวอ่ะ มาบอกหน้าไลฟ์ไม่ให้เจ๊กบทวงอย่างเดียวอ่ะ
วันที่ 4 กรกฎาคมเป็น9นะครับ
เป็นวันที่ 9เปลี่ยน9อะไรนะฮะ
5 โมง 5 โมงเย็นวันที่ 4 กรกฎาคม
5 โมงเย็นใช่ไหม เจอกันหนึ่งรอบ มีเก้าอี้เยอะๆหน่อยสิ
ไม่
สงสารผู้สูงอายุอ่ะ
แน่ใจว่าทางนู้นเขามีให้ได้กี่โต๊ะ
ใช่ไหมว่าพี่ขายมาลัยแบบอย่างเงี้ยพี่ไม่ขยับสามารถขยับได้ ต้องหมุนเอา นี่เขากลัวฉันทวงเงินเขารีบบอกเลยว่าเขาให้เธอแล้ว เขารีบบอกเธอว่าเขาให้เธอแล้ว
ใช่พยายามอยากให้หมายถึงว่าเงินรวมเหรอ เขาให้สดไง
ทำหลายหน้าที่ ทำหลายหน้าที่นะคะ
คนนั้นน่าสวยมากกับคนนั้น
ไอแพลวล่ะ แม่ของอยู่ไหน
รถไม่เป็น
แล้วรถแม่อยู่ไหน
หน้านู่นเลย
หน้าห้าง
จะกลับไปเหรอ
ใช่
จะเหลือเหรอคะจะเหลือเหรอคะ ได้หัวหยอกมาเลย อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าใจเย็น อย่าเฝ้าใจเย็น คะ อ๋อให้ลูกเซ็นเหรอคะ อ๋อไม่ได้เอามาค่ะคุณแม่ โอเคแล้วแต่ได้เลยค่ะคุณแม่
ก็บอกแต่ก็ไม่หมดหรอกบอกเลย แถวยาวจังเลย
ไม่ถ่ายก็กลับบ้านไปไม่
แน่นอน
เออถ้าไม่ถ่ายก็กลับบ้านไป
เดี๋ยวเอาเวลาออกก่อนนะ โอเค
จากที่เขาเป็นอย่างนี้
แม่ถามว่าไงอยู่ไหนหนูบอกอยู่บนถนน
เออ
ก่อนนะคะ เดินทางปลอดภัยนะแม่ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่
แม่จะหนูเอารถออกมารอข้างนอก หนูเอารถออก
เออนั้นถ่ายรูป แพลว เออไหนนะ แพลวไหนนะ แพลวอยู่ไหนนะไม่รู้เรียกแพลวมานี่สิ โอ้วันนี้สอง
ผ่านไป1 วันแล้ว
ไม่เป็นไร
ถามงานที่แล้วเลย
มาเร็วค่ะใครจะถ่ายต่อเร็วๆหน่อย
ได้แล้วค่ะบอกให้ไปเยอะ
แม่เพลง
เต้ยอยู่นู้น เต้ยอยู่นู้น formation อะ formation อะตรงนั้นแหละ ใช่ปะเห็นแล้วใช่ปะ
ใครได้เรากันเองคุณแม่ขอบคุณมากเลยนะคะ ให้ดาวหนูให้เยอะๆได้เลยนะคะคุณแม่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ค่ะแม่ขอบคุณมากนะคะแล้วเจอกันค่ะ เดี๋ยววันที่ 4มาอีกนะที่นี่ที่ 4วันที่นี่วันที่ 4วันที่ 4มานะคะลูกมานี่นะคะแม่ไม่ต้องไปส่ง แม่เพนวันที่ 4มานี่
แม่ซีเขาแต่งให้คนนี้หน่อยแกไม่มีเขาลงในเฟซให้แกไปเอา
ก็เนี่ยลูกหนูถ่ายอยู่ลูกหนูถ่ายอยู่แม่แกเก็บให้วันหลังค่ะ ไม่นาน ไปเลยเข้าไปเลย เข้าได้ไงมีคิวเหรอต่อแถวเหรอ นานไปเลยไม่นาน เรานึกมีจากคนไหนเขามีเขาส่งให้เราเราส่งให้เขาเดี๋ยวเราส่งให้แม่ยาให้แม่ยาส่งให้คุณ
ลงในเฟซก็ได้ให้ก็ตามแกดูในเฟซ
อ๋อในเฟซก็ได้นะเฟซน้องลีโอมันหมดนี่นะเขาจะลงนะเออนั่นไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ได้ตามมา ก็อยากให้มาช่วยกันไง เอาเหรอ เอาตามไปดู
อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวตื่นแต่เช้าแล้วนะ7 โมงแม่
อยู่ไปก่อนอยู่ด้วยกันก่อน
ลูกอื่นที่ดูดี ให้แม่เพนมันเลือกเอา
อ่ะแล้วหนูไม่ได้ถ่ายเลยเหรอ
ครับ
หรือถ่ายไปแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ได้ถ่ายเหรอวันเนี้ย
ใช่ครับ
อ๋อเห็นมาส่องไฟให้ ได้ มาน้ำถ่ายนี่น้ำเนี่ยน้ำถ่ายเลย ยิ้มด้วยสิคะ
เออ เชียร์แกบอกอยากมีรูปแต่ไม่มี
เอาไปทางนู้นแล้วแม่ไปทางนู้นแล้ว น้ำก็ถ่ายแค่ภาพสองภาพไม่งั้นแม่เพนมันไปลบเยอะ
บอกพี่น้ำจะรัวทำไมมันเปลืองเมม
เออแค่ภาพสองภาพแล้วแม่เพนจะได้ไม่ต้องลบเยอะ อันนั้นของเขาโทรศัพท์ของเขา จ้าแม่ขอบคุณค่ะถ่ายรูปกับหนูเหรอ
พี่น้ำคนอยู่องศานี้ค่ะ
อะไรอะไร
พี่น้ำคนมาอยู่องศานี้ กว่าร้องเพลงอย่างเงี้ย ถ้ารถไม่ติดก็ไม่เท่าไหร่
เอ๊หางแถวอยู่หน้าห้างลูกถือไปก่อนอยู่หน้าห้าง
แถวยาวมากเลย อันดาเหรอ เขาถามว่าพี่มากับใครบอกพี่มากับแฟน แล้วแม่ก็บอกว่า
มาอะไรแม่อะไรต่อ แถวอยู่ไหนอะไปแถวอะ ใกล้แล้วลูก โอ้ใกล้แล้วลูกใกล้แล้วลูกใกล้ความจริงแล้วลูก สู้ๆลูก เข้าเลยค่ะคุณแม่เข้าเลยค่ะ ใช่ค่ะคุณแม่แถวยาวมากเลยนะคะแถวยาวมากนะคะ ไว้นิดนึงนะจ๊ะ
2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3
ฮะ
นี่เขาชื่ออะไรอะลูก
อ๋อชื่อน้องน้ำค่ะ
น้องน้ำโอ้ยมาช่วยงานแม่ช่วยงานน้องดีใจจังเลยแม่
อ๋อ
ดีใจมากเลยลูกมาช่วยงานน้อง
เนี่ยรุ่นเดียวกันเลยเนี่ย
โอเค
เกิด32เหมือนกัน
แค่นี้ฉันภาพชัดอยู่แล้วมาช่วยงานน้องตลอดขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ
นี้มาจากกรุงเทพเลยนะ
ค่ะ
ไม่ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์มา
อ๋อ
แม่กล้องไหนจ๊ะ
นั่นผมข้างหน้าน้องข้างนี้หน่อยสิเอาแม่เร็วแม่ไวแม่ไวแม่ไวหน่อยแม่ไวหน่อยค่ะ
2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3โอเคอันนี้กล้องไหนจ๊ะโอเค
เอาเลยค่ะ ว้าวกลุ่มนี้
1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3เชิญเลยค่ะต้องกันไหมจ๊ะ โอเค5 นิ้วพอดีเลย1 2
มั่นกันไว้แล้วใช่ไหมเนี่ย
1 2
ไม่มีแล้ว
1 2 3 1 2 3
ไม่ได้มีต่อ
เรียบร้อยค่ะ
อยู่ค่ะ
แม่ ค่ะ1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3เรียบร้อย เชิญเลยค่ะ นี่นะคะ1 2 3 1 2 3 1 2 3เรียบร้อยค่ะ โอเค กล้องนี้นะคะ1 2 3 1 2 3
ไม่ต่อจ้าแต่ว่าเขายังไม่มายืนแค่นั้นเองเขารอว่าเขาจะขอถ่ายไม่ได้ ขึ้นเลยค่ะไม่ดวง ได้ค่ะเข้าเลยค่ะเข้าได้เลยค่ะ กลุ่มนี้กลุ่มสุดท้ายแล้วเนาะ แม่ แม่ แม่ธนพรแม่ถ่ายยัง แล้วใครอีกเหลือใครอีกเหลือแค่ไหน
นู่นเนี่ยแถว สีดำนู่นน่ะแถวอยู่เสื้อสีดำนู่นน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไหนไหนแล้วไหนแล้ว ต้องเอากล้องมาเหรอคะ
อันนี้โทรศัพท์ถ่ายไม่ได้
ตัวเองมีเงินสดบ้างไหม เดี๋ยวเราโอนให้
ให้ใคร
ให้วิทย์นะจะให้น้องวิทย์
เท่าไหร่
มีถึงพันไหม
เอาได้
แม่ได้แล้วไปหาจนได้แล้ว
เดี๋ยวแม่รออยู่ตรงนี้แหละแม่รออยู่ตรงนี้แป๊บ
น้อยจะถ่ายภาพหมู วันนี้
แม่แอลยืมตังค์1,000
ใช้สองนะ ยืมพันใช้สองนะอย่ามาล้อเล่นนะ
หนูก็เอาแบงค์500 2ใบ
เงินงานอ่ะคุณไม่ถามหาเงินงานอ่ะ
วันไหน ผอมหน่อยผอมหน่อยเข้ามาหน่อย เออนั่นแหละผอมผอมหน่อย
ที่มาทางนี้ ใช่
โอเคโอเคอย่างนี้เลย
ขยับมานิดนึงนะคะ
อ่ะน้องอนายุบหน่อย เอ๊ โอ้ พอแล้วลูกอย่าระวังขนาดนั้นใครรัวปะเนี่ย นึกว่าไอ้น้ำรัวที่ไหนได้ทางนี้รัว
ไม่ได้ยังไม่กอดเลย
ไม่ได้ยินเสียงหนูเลยเหรอ
คอยยืนแป๊บเดียวภาพถอยหลังเลยอ่ะ
โอเคนะคะแม่หนูขอจบไลฟ์ก่อนนะคะคุณแม่ขาขอจบไลฟ์แล้วนะคะเพราะว่าหมดแล้วเนาะแม่ถ่ายกันหมดแล้วนะคะจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะคุณแม่บ๊ายบายค่ะ